อาจารย์ย้อนไปวันที่จำลองเหตุการณ์รวมไปถึงการวิเคราะห์หรือว่าข้อสงสัยของนักวิชาการหลายท่านนะฮะอาจารย์คุณหมอนะครับแล้วก็สังคมเองที่ตั้งคำถามอาจารย์มองว่าเอาในภาพรวมนะ คุยกันง่ายๆว่าในภาพรวมที่มีความเคลื่อนไหวตอนนี้ในภาคสังคมเนี่ยอาจารย์มองว่ามีน้ำหนักแค่ไหน กับการจะนำไปสู่การรื้อคดีเอาคดีเดิมก่อนนะ
ครับ
อาจารย์มองว่าจะเป็นไปได้แค่ไหน
คือกระบวนการตามกฎหมายเนี่ยเงื่อนไขในการรื้อคดีมันคงยาก
อือฮึ
ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือไม่ได้
ครับ
มันเป็นโซนกฎหมาย
ครับ
ทีเนี้ยให้นักกฎหมายเขาถกกันดีกว่าในเรื่องของกฎหมายเนาะเอาเรื่องของเหตุที่เกิดขึ้นจริงแล้วกันครับเป็นแบบวิทยาศาสตร์และในแนวสังคม
อือฮึ ครับ ครับ
คือการจำลอง เหตุเนี่ยผมว่าเป็นประโยชน์
อือฮึ
อย่างน้อยเราได้รู้ว่า มันไม่มีทางเกิดแบบนี้นะแบบที่หนึ่ง
อือฮึ
แบบที่สองก็ไม่มีทาง
ครับ
แบบที่สามก็เป็นไปไม่ได้
ครับ
แบบที่สี่ยิ่งเป็นไปไม่ได้
ที่คุยกัน 3-4 แบบ 4-5 แบบว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้อย่างนั้นอย่างนี้การทดลองมันให้คำตอบได้
ใช่ ถูกต้อง ถูกต้องครับ
อือฮึ
วิทยาศาสตร์คือการวิจัยวิทยาศาสตร์คือการค้นหาคำตอบอย่างเป็นระบบ
คือการทดลอง
โดยการทดลอง
ครับ
ทำซ้ำๆจนแน่ใจ
ครับ
ว่าคำตอบที่เราได้มันถูกต้อง
อือฮึ
ดังนั้นเขาทำกันขนาดเนี้ย มันก็แปลว่ามันเป็นไปไม่ได้ไงคำที่คุณพูดอ่ะ
อืม
แค่นี้มันก็ชัดเจนแล้วว่าถ้ามันเป็นไปไม่ได้แปลว่าคำให้การไม่ใช่เรื่องจริงเลยสักอย่าง
ครับ
หรือเป็นเรื่องจริงบางส่วน
อืม
แล้วคุณก็ต้องตอบให้ได้สิครับว่าเรื่องที่ปิดไว้หรือเรื่องที่ มันไม่สมเหตุสมผลคุณสร้างมันขึ้นมาใหม่ทำไม
อืมอืม
คน ไม่มีอะไรจะปิดบังจะไม่โกหก
ครับ
นี่คือธรรมชาติ
อือฮึอือฮึ
คนโกหกตามสัญชาตญาณมนุษย์คือกลัว
ครับ
กลัวที่จะได้รับโทษกลัวชั่งน้ำหนักแล้วโกหกรู้สึกว่าได้ประโยชน์มากกว่า
ครับ
เนี่ยแหละครับนี่คือสัญชาตญาณของมนุษย์
อือฮึ
ซึ่งไม่มีมนุษย์คนไหน ซ่อนมันได้
อืมอืม
มันก็ยากนิดนึงถ้าจะ โกหกไปเรื่อยๆ
ครับ
แต่มันจะมีกลุ่มคนนะครับจำพวกที่โกหกจนวันสุดท้ายโกหกจนวันตาย
ครับ
ก็มี
อืม
นักโทษประหารชีวิตหลายๆเคสนะครับ คำสุดท้ายประโยคสุดท้ายอยากพูดอะไรอยากสารภาพไหมก็พูดว่าไม่บางคนก็หัวเราะจนวันตาย
อืม
มันก็มีคนแบบนั้นเหมือนกัน
อืม
ฉะนั้นตอนนี้ก็ทำได้แค่คาดหวังให้มันยังคงมีจิตสำนึกบ้าง
ครับ
มีความเป็นคนบ้าง
ครับ
ที่จะร่วมมือกับ การเปิดเผยความจริงออกมา
อืม
เพราะสุดท้ายแล้วเดี๋ยวความจริงมันก็ต้องแสดงออกมาอยู่ดี
ครับ
อีกนานแค่ไหนคนก็รอครับ
อือฮึ
รอเฝ้าดู
ครับอืม
ถ้าคุณทนได้กับการถูกหลอกหลอนด้วยคำถาม ถูกหลอกหลอนด้วยอารมณ์ความรู้สึกข้อเท็จจริงที่คุณรู้อยู่แก่ใจ
ครับ
คุณทนได้คุณก็ทนไป
อือฮึ
เพราะคนที่เป็นทุกข์คือกลุ่มคนพวกนั้นเอง
อือฮึ อืม ทีนี้ตอนนี้อาจารย์คาดหวังกับ DSI มากน้อยแค่ไหนครับ
ก็คาดหวังนะครับถ้าไม่มีความคาดหวังผมก็จะไม่ได้รับสิ่งที่มันดีกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นดังนั้นผมคิดว่าทุกคนไม่ว่าจะเป็น DSI หรือหน่วยงานต่างๆบุคคลกลุ่มต่างๆที่เข้ามาช่วยเหลือ
อือฮึ
ทุกคนคาดหวัง ให้เราได้รับคำตอบที่ ยุติธรรม
อืม
ที่เป็นความจริงมากที่สุด
ครับ ครับ
ดังนั้นไม่ใช่แค่ผมแล้วผมคิดว่า กระบวนการยุติธรรมไม่ใช่แค่ในไทย ถ้าเราพิสูจน์ได้ว่าสิ่งที่ผ่านมาตลอด3ปีมันผิดเพี้ยนไปหมดเลย
ครับ
ผมว่าเป็นตัวอย่างคดีของโลกด้วยซ้ำ
อือฮึ
ที่จะยกระดับกระบวนการยุติธรรม
อืม
ให้มัน เรียกคืนความศรัทธา จากประชาชนกลับไปให้ได้มากที่สุด
ครับ ครับครับจากเหตุการณ์นี้สิ่งที่พูดถึงเยอะคือกระบวนการยุติธรรมอาจารย์เชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมไหมคดีนี้
ผมเชื่อในความยุติธรรม
ครับ
แต่กระบวนการ คดีนี้ก็จะเป็นตัวพิสูจน์ว่าเราควรเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมหรือไม่
อืม
เพราะกระบวนการยุติธรรมประกอบด้วยคนหลายกลุ่ม
ครับ
ถ้ามีคนแค่กลุ่มเดียว ยืนหยัดต่อสู้เพื่อความยุติธรรมครับ
อือฮึ
และมีอีก10กลุ่มขัดขวางมันก็ไม่เกิดขึ้น
อือฮึ
ดังนั้นผมเชื่อในความยุติธรรม คือมันจะเพดออฟหรือมันจะจ่ายอย่างสาสม ให้คนดีได้รับประโยชน์ให้คนชั่วได้โดนลงโทษผมเชื่อแบบนั้นแล้วมันเป็นแบบนั้นมาตลอด
ครับ อือฮึ อืมอืม อาจารย์มีข้อมูลอะไรใหม่ๆหรือเป็นข้อมูลที่น่าสนใจที่เราจะเห็นเร็วๆนี้ไหม
รอดูแล้วกันครับ
เราดูยังไง
อุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อน แต่มีแน่นอนมันมีการขยายข้อมูลเพิ่มเติมอาจจะมีตัวละครเพิ่ม นะครับ
อืม ฝั่งคนที่อยู่ในเหตุการณ์เหรออาจารย์
ใช่ครับ
อืม เป็นหนึ่งในนั้นหรือว่า
รอลุ้นรอลุ้น
เมื่อไหร่
รอลุ้นพูดไม่ได้
เมื่อไหร่อาจารย์
เร็วๆมากๆเลยแหละ
เร็วๆมากๆมีผลต่อคดีเลยไหม
เร็วๆมากๆเดี๋ยวต้องรอดูครับว่าถึงไหม
อือฮึอือฮึอือฮึ
แต่ก็คนทำอะไรจะต้องได้รับสิ่งนั้นน่ะมันง่ายแค่นี้เองสมการ
อืม อืมอืม
ฉะนั้นคนที่รู้สึกร้อนตัวร้อนๆหนาวๆ อารมณ์ก้าวร้าว
ครับ
หรือว่ารู้สึกหวาดกลัวต้องวิ่งไปหาผู้ใหญ่หรือพยายาม หาทางหนีออกนอกประเทศอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ผมพยากรณ์ทีไรไม่ค่อยผิดนะ
อือฮึ
พูดทีไรมันก็เกิดเหตุทุกทีนะครับเดี๋ยวเราก็รอดูแล้วกันเพราะมันไม่นานหรอก
ครับ อืม